ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Street อีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยมาอยู่กันในช่วง Biker Talk นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมาเล่านะครับประวัติเกี่ยวกับแบรนด์ท่อแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ท่อชื่อดังเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักเพราะว่าแบรนด์ท่อเนี่ยนะครับเป็นที่ ฮอตฮิตมากๆเลยนะครับสำหรับเหล่า biker ในประเทศไทยนะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับใครที่ขับ S 1000 RR เนี่ยนะจะต้องรู้จักแบรนด์ท่อนี้เป็นอย่างแน่นอนนะครับนั่นคือ Austin Racing นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่าประวัติที่มาที่ไปของแบรนด์นะครับว่าถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่นะครับใครเป็นคนก่อตั้งนะครับมีแนวคิดในการผลิตท่อยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำเป็นคลิป short ไปแล้วนะครับคือเป็นคลิป YouTube 1 นาทีนั่นแหละนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นคลิปสั้นนะฮะผมเลยพูดรายละเอียดหลายๆอย่างได้ไม่ครบนั่นเองนะครับวันนี้เลยอยากจะมาเล่าแบบยาวๆเลยนะครับเป็นแบบว่าคลิปที่ฟังแล้วรู้เลยว่ามันมีส่วนไหนตกหล่นไปบ้างนะครับหรือใครที่อยากจะไปฟัง short 1 นาทีแบบสั้นๆได้ใจความก็ไปดูในช่องผมได้นะทำไว้แล้วนั่นแหละนะครับลองเลื่อนดูนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Auto Street ด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะอ่ะโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับแบรนด์ท่อ Austin Racing นะครับถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2012 นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมาก่อนปี 2012 นะแต่ว่าในปี 2012 เนี่ยคือเป็นปีที่เขาทำมาอย่างจริงจังนะครับคือก่อตั้งเป็นบริษัทแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะเพื่อที่จะขายท่อโดยเฉพาะนะครับซึ่งผู้ก่อตั้งเนี่ยคือคุณริชาร์ดออสตินนั่นเองนะครับเป็นชายชาวอังกฤษนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ยังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยอยู่เลยนะตอนที่ก่อตั้งแบรนด์ซึ่งเรียนอยู่ในคณะวิศวะนั่นเองนะฮะแล้วก็คุณริชาร์ดเนี่ยนะครับเขาจะมีงานอดิเรกอยู่อย่างหนึ่งก็คือการเล่นดนตรีนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นนักศึกษานะก็ต้องการที่จะมีรายได้เสริมนะครับคุณริชาร์ดเนี่ยก็เลย รับงานเล่นดนตรีตอนคืนนะครับตามพวกร้านอาหารตามพวกบาร์นะครับในประเทศอังกฤษเนี่ยแหละนะเพื่อหารายได้เสริมไปในตัวนั่นเองนะก็เลย เรียกได้ว่าเป็นคนที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีนะครับซึ่งคุณริชาร์ดเนี่ยเล่นเครื่องดนตรีได้หลายชนิดนะมีทั้งกลองชุดนะครับมีทั้งเปียโนนะครับแล้วก็สามารถเล่นกีตาร์ได้ด้วยนะครับอาจจะเล่นได้มากกว่านี้นะแต่ข้อมูลบอกไว้ประมาณนี้เนาะซึ่งนอกจากดนตรีแล้วนะครับก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณริชาร์ดค่อนข้างที่จะสนใจเลยนะครับนั่นคือการขี่รถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับเนื่องจากในอดีตเนี่ยเขาอาจจะเห็นนะครับไอดอลในการขับขี่มอเตอร์ไซค์มาต่างๆนานาเนาะซึ่งทำให้เขาชื่นชอบนะครับพอๆกับดนตรีนั่นแหละนะคุณริชาร์ดเนี่ยนะครับเขามี รถมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งนะครับซื้อเองนะไม่ได้หมายถึงได้ตกทอดจากใครนะครับซึ่งมันก็คือ Aprilia RSV4 นั่นเองนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ RSV4 Gen ใหม่ๆอย่างที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาทีนี้เนี่ยคุณริชาร์ดก็ใช้รถมาอยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มีความรู้ในด้านการแต่งรถเลย นะซึ่งผู้ชายเรานะครับจะขี่รถซูเปอร์ไบค์เดิมๆมันก็ไม่เร้าใจนะครับศัพท์วัยรุ่นคือไม่ฟินนั่นแหละนะฮะ คุณริชาร์ดก็เลยอยากจะหาอุปกรณ์ตกแต่งรถอะไรบางอย่างเพื่อมาเพิ่มความสนุกในการขับขี่ให้มันมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยความที่ว่ายุโรปกับบ้านเราเนี่ยมันแต่งรถไม่เหมือนกันนะครับ บ้านเราเนี่ยนะฮะแต่งอะไรได้เขาก็จะแต่งให้หมดเลยนะครับโอ้โหแต่งแบบ มีอะไรมีท่อมีล้อมีโซ่มีสเตอร์มีน็อตเครื่อง น็อตรอบคันกระจกตุ้มปลายแฮนด์กันสะบัดชิวหน้าโอ้โหคือแต่งยันไฟแต่งยันแบบคือแต่งเยอะมากนะครับคือบ้านเราเนี่ยเน้นแต่งทุ่มๆไปก่อนนะครับแต่ว่ายุโรปเนี่ยนะครับเขาจะเน้นแต่งแค่แบบพอเอาได้ feel อะแล้วก็แต่งให้มันพอถูกกฎหมายด้วยนะครับอย่างเช่นท่อไอเสียนะครับอย่างเช่น พวกสติกเกอร์ลายสีต่างๆนะแต่งชิวหน้าให้มันโด่งขึ้นนิดนึงแต่เขาจะไม่ได้แต่งอะไรเยอะมากนะครับยิ่งเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะยิ่งไม่อยากจะไปยุ่งเลยนะเพราะว่า ต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่อง warranty นะครับหรือเรื่องพวกประกันอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมองแล้วว่า รถเราเนี่ยมันยังไม่มีท่อนะครับอยากจะได้เสียงที่มันคำรามมากกว่าท่อเดิมนะครับ คุณริชาร์ดก็เลยไปเฟ้นหาเลยนะครับท่อแบรนด์ไหนที่มันเหมาะกับ RSV4 นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า RSV4 ก็เป็นแบรนด์ที่ดังอยู่ในระดับหนึ่งนะยิ่งในยุโรปเนี่ยยิ่งดังเลยมีคนขี่เยอะมากๆนะครับแต่ถ้าจะให้เทียบกันกับพวกแบรนด์ mainstream อันนี้ต้องขอพูดเลยนะว่าแบรนด์ mainstream อย่างพวกค่ายยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นเนี่ย Honda เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่ยุโรปเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับแล้วก็ Yamaha เนี่ยก็ มีชื่อเสียงไม่แพ้กันนะครับเป็น mainstream เลยใครที่พูดถึงพวกรถพวกบิ๊กไบค์หรือพวกถึงรถซูเปอร์ไบค์เนี่ยนะครับก็จะนึกถึง Honda Yamaha นะครับท่อออกตูดอะไรประมาณนี้ซึ่ง RSV4 ก็มีคนขี่อยู่บ้างนะครับอาจจะเยอะกว่าบ้านเรานะหมายถึงว่าประเทศไทยเนี่ยหาคนขี่ RSV4 เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับต่างประเทศยุโรปเนี่ยมีเยอะกว่าอังกฤษเนี่ยมีเยอะกว่าแต่ก็ถ้าเทียบกันสัดส่วนเนาะ Honda Yamaha Kawa Suzuki อะไรเงี้ยเทียบกับ RSV4 ก็ยังถือว่า RSV4 เนี่ยก็ยังเป็นรองอยู่นะครับ เนื่องจากหาท่อไอเสียไม่ได้สักทีนะครับจริงๆมันมีแบรนด์ที่ผลิตออกมาเพื่อ RSV4 เนี่ยแต่ว่าคุณริชาเขาไม่ค่อยชอบนะครับหายังไงก็หาไม่เจอหายังไงก็หาไม่ถูกใจนะครับ เขาก็เลยมีแนวคิดว่า ถ้าหาไม่ได้ก็ผลิตเองซะเลยนะครับทำเองเลยอยากจะได้แบบไหนเขาก็อยากจะทำขึ้นมาในเป็นแบบของเขาเองนะครับเขาจึงใช้เวลาว่างหลังจากเลิกเรียนเนี่ยมาลองทำท่อไอเสียนั่นเองนะครับและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งเกิดขึ้นในปี 2009 นะครับโดย แรกเริ่มเนี่ยเขาก็ทำกับรถของตัวเองก่อนนะก็คือตัว RSV4 นั่นแหละนะครับ และด้วยความที่เขามี passion เรื่องดนตรีนะครับ ชื่นชอบมากเลยเรื่องดนตรีเนี่ย ริชาร์ดจึงให้ความสำคัญกับเรื่องเสียงเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องเสียงเนี่ยเป็นประเด็นหลักเลยที่เขาพัฒนาตัวท่อขึ้นมา ด้วยความที่ว่าเครื่องของ V4 เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องที่เสียงมันมีเสน่ห์นะ ไม่ว่าจะเป็น RSV4 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Ducati V4 อะไรพวกนี้เสียงเครื่อง V4 มันมีเสน่ห์จริงๆนะครับเขาจึงมองว่ามันไม่มีแบรนด์ไหนที่ตอนนี้ทำเสียง V4 ออกมาได้เหมาะเลย มันจึงทำให้เขาเนี่ยนะครับอยากจะให้รถเนี่ยนะครับมีเสียงที่ไพเราะประดุจดังมีเครื่องดนตรีนะครับโอ้โหนี่เป็นเรียกได้ว่าเป็น ความคิดที่เยี่ยมมากๆนะครับในการทำท่อนะทีนี้เนี่ยระหว่างที่เขาพัฒนาท่อไปนะริชาร์ดก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในก๊วนเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่คนที่ เล่นดนตรีวงเดียวกันนะแต่เขาแค่ชื่นชอบแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ก๊วนเดียวกันนะครับซึ่งเพื่อนคนนี้ทำงานเป็น dealer ขายรถมอเตอร์ไซค์ต่างประเทศเนี่ยนะครับ dealer ขายรถมอเตอร์ไซค์จะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากบ้านเรานะครับบ้านเราเนี่ย Honda ก็จะมี Honda Big Wing Yamaha ก็จะมี Yamaha Rider Club นะครับมี Kawasaki มี Ducati อะไรประมาณนี้แต่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาจะเป็น dealer เดียวแล้วก็ขายหลายๆยี่ห้ออยู่ในร้านของเขาเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ dealer ที่ขายรถแยกเดี่ยวๆอย่างเช่น Honda ก็จะมีเฉพาะ Honda Yamaha ก็มีเฉพาะ Honda มีไหมมีนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยมีแต่ว่า dealer ส่วนใหญ่จะเป็น dealer ที่ รับรถหลายๆยี่ห้อมาขายนะครับในร้านของตัวเองในโชว์รูมของตัวเองนะครับซึ่งเพื่อนที่เป็น dealer คนนี้ก็ขับ มอเตอร์ไซค์รุ่น S1000RR นะ BMW S1000RR อยู่ในขณะนั้นซึ่งโอ้ช่วงปีนั้นเนี่ยมันฮอตฮิตมากๆนะครับช่วงปี 2012-2013 นะเป็นอะไรที่แบบว่ากระแสแรงจริงนะ S1000 เนี่ยนะครับ ริชาร์ดก็เลยคุยกับเพื่อนคนนี้ว่าเขาอยากจะออกแบบ ท่อให้รถ RSV4 แล้วก็อยากจะทำให้รถ4สูบเรียงอีกรุ่นหนึ่งนะแต่ตอนนั้นเขายังคิดไม่ออกว่าจะทำรุ่นอะไรคือพอไปขี่รถกับเพื่อนบ่อยๆเนี่ยนะก็นึกขึ้นมาได้ว่า เพื่อนขับ S1000RR นะครับก็เลยเอา S1000RR ของเพื่อนเนี่ยมาขึ้นโมแล้วก็มีการทดลองทำท่อนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยที่เป็น dealer เนี่ยนะไปกระจายข่าว เรื่องแบรนด์ท่อนะครับซึ่งชื่อของ Austin Racing เนี่ยก็ถูกตั้งขึ้นมาง่ายๆเลยโดยตัว A เนี่ยนะครับก็มาจากนามสกุลเขานะก็คือ Austin นั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อที่จะหาคำบางอย่างที่มันให้เหมาะสมกับแบรนด์ที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์ที่เกี่ยวกับรถซูเปอร์ไบค์เนี่ยนะครับเขาก็จึงใส่คำว่า Racing ลงไปให้มันดูเท่ขึ้นนั่นเองนะรวมเป็น Austin Racing นะครับผมฟังแล้วแบบ มันดูเป็นอะไรที่โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะฮะแต่ถ้าทุกท่านสังเกตดีๆนะครับแบรนด์ Austin Racing เนี่ยสัญลักษณ์ของเขาจะเป็นตัว A กับตัว R แล้วก็จะมีธงนะครับที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมอยู่ซึ่งถ้าดูจากสีของธงแล้วมันคือธงของอิตาลีนะครับทำให้หลายคนเนี่ยสับสนว่าเฮ้ย Austin Racing มันเป็นแบรนด์ของอิตาลีหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วมันคือแบรนด์ของคนอังกฤษแท้ๆเนี่ยแหละนะครับแต่ที่เขาใช้ธงตัว อิตาลีมาแปะไว้ในโลโก้ของเขาเนี่ยเพราะเขาชื่นชอบแบรนด์รถ RSV4 มากๆนะครับคือเขาชอบจริงๆนะรถ RSV4 เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับ Austin Racing ก็มีท่อออกมาสำหรับ RSV4 แล้วก็ Ducati แบบว่าคือทำออกมาโดยเฉพาะแบบว่ามีการแบบ คิดค้นขึ้นมาให้มันแบบจริงจังมากกว่าค่ายอื่นๆด้วยซ้ำนะครับคือนั่นคือความชื่นชอบของเขานั่นเอง เมื่อชื่อเสียงของแบรนด์เนี่ยนะครับไปสู่เหล่า biker แล้วนะครับริชาร์ดก็ได้รับออเดอร์ผลิตท่อทันทีนะแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับประมาณ10ใบอะไรประมาณนี้คือยังไม่ได้เยอะมากนะครับ เขาก็เลยใช้เวลาหลังเลิกเรียนเนี่ยในการผลิตท่อแบบ handmade ขึ้นมาก็คือเรียนจบนะฮะประมาณบ่าย 2นะครับก็มาที่โรงรถของตัวเองแล้วก็มาผลิตท่อนะครับแต่ด้วยการที่ว่าเขาจะต้องมาทำท่อปุ๊บแล้วพอช่วง 3 4 5 ทุ่มเนี่ยก็ต้องไปเล่นดนตรีกลางคืนนะครับ มันทำให้ คุณภาพเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับพอเขาทำ2อย่างแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าท่อของเขามันไม่มีคุณภาพเลยคืออันนี้คือริชาร์ดเขาคิดเอง นะครับริชาร์ดก็เลยลาออกจากงานเล่นดนตรีกลางคืนไปเลยนะคือไม่ได้ไปทำเล่นดนตรีเลยนะคือมาจริงจังเกี่ยวกับการทำท่อแบบ 100% เลยนะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงนั้นมาเนี่ยประมาณ 2010เนี่ยเขาก็เริ่มปั้นแบรนด์ขึ้นมานั่นเองพอถึงช่วงปี 2012 นะครับเขาก็ทำท่อได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มีเงินทุนที่มากพอนะครับริชาร์ดก็เลยก่อตั้งโรงงานขึ้นมานะเป็น Austin Racing นะครับแล้วก็ซื้อพวกเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เอาไว้ผลิตท่อแบบได้ทีละจำนวนมากๆเนี่ยมานะครับนี่คือเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงนะก็คือช่วงปี 2012 นั่นเองนะครับทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมาด้วยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าแบรนด์เนี่ยเพิ่งจะมาก่อตั้งหลังปี 2009 เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีอายุน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่เขาทำกันมาตั้งแต่ยุค 80 90 เนี่ยนะครับถามว่าชื่อชั้นมันจะไปสู้กับ แบรนด์อื่นๆได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตอบว่ามันก็สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่า ริชาร์ดเนี่ยก็ไม่หยุดคิดที่จะแบบว่าเฮ้ยหาจุดเด่นมาทำให้แบรนด์ตัวเองเนี่ยนะครับมันมีชื่อเสียงนะครับแล้วนั่นเองนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยค้นพบสิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้กับแบรนด์ Austin Racing นะครับ ริชาร์ดเนี่ยนะครับได้ศึกษานะครับวงการรถ F1 นะฮะแล้วก็รู้มาว่าตัวรถ F1 เนี่ยนะครับมันมีรอบเครื่องที่โหดมากๆหมายถึงในยุคก่อนนะครับยุคก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นเครื่อง V6 Turbo เหมือนสมัยเนี้ยนะครับยุคก่อนบางทีเป็นเครื่อง V10 บ้าง V12 บ้างนะครับแล้วก็มีรอบเครื่องที่สูงจัดๆเลยนะครับถึงประมาณ 18,000 หรือ 20,000 รอบต่อนาทีกันเลยทีเดียวนะครับบางคันอาจจะดันได้เกิน 20,000 รอบด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ริชาร์ดก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยท่อ F1 เนี่ยนะครับนอกจากเครื่องมันใหญ่แล้วนะครับสูบมันเยอะแล้วแล้วก็ตัวรอบเครื่องมันจัดแล้วเนี่ยมันท่อมันทำมาจากอะไรนะครับทำไมมันถึงคายความร้อนได้ทำไมมันถึงทนความร้อนได้ทำไมมันถึงแข็งแรงนะมันทำมาจากอะไรนะครับซึ่งเขาก็ไปค้นพบว่ามันคือวัสดุที่เรียกว่า Inconel นั่นเองนะครับ Inconel ในช่วงหนึ่งนี่เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นที่พูดถึงใน biker บ้านเราเลยนะครับซึ่ง Inconel เนี่ยเรียกได้ว่า วัสดุเนี้ยมันทนความร้อนได้ยิ่งกว่าไทเทเนียมนะฮะในขณะที่ความบางมันเท่ากันเนี่ยและความหนักมันเท่ากัน ตัว Inconel จะ ทนความร้อนได้ดีกว่า จะแข็งแรงกว่านะครับเพราะโลหะเนี่ยถ้ายิ่งหนามากๆนะครับการระบายความร้อนมันก็จะทำได้ช้าเนาะซึ่ง Inconel เนี่ยนะครับมันก็บางกว่าไทเทเนียมพูดได้ง่ายเลยนะครับสมมุติว่า Inconel ที่บางเพียงแค่ 0.6 มิลลิเมตรนะครับอาจจะแข็งแรงเทียบเท่าไทเทเนียมที่มีความหนาที่ 1.5 มิลลิเมตรก็ได้นะครับคือหมายถึงว่า Inconel มันบางกว่า แต่ว่ามันแข็งแรงเท่าไทเทเนียมระบายความร้อนได้ดีกว่าไทเทเนียมประมาณนั้นนะครับเขาก็เลย เลือกวัสดุชิ้นนี้มาใช้ใน ตัวท่อของเขานะครับแล้วหลังจากนั้นมานะครับริชาร์ดก็จะออกแบบท่อด้วยวัสดุ Inconel ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีนะท่อที่ใช้สแตนเลสแล้วก็ไทเทเนียมนะเพราะว่ามันก็จะต้องมีเกรดเนาะอย่างเช่นตัวแพ็คเริ่มต้นนะครับท่อสแตนเลสอาจจะราคา 45,000 ไทเทเนียมอาจจะอยู่ที่100,000นะครับ Inconel อาจจะอยู่ที่ 200,000 อะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งทำให้ลูกค้าเลือกซื้อได้แต่ว่าจุดเด่นของ Austin Racing เลยคือเป็นแบรนด์แรกๆเลยที่มีการนำ Inconel มาใช้ใน ท่อ production นะครับถามว่าแบรนด์อื่นก่อนหน้านี้ทำได้ไหมก็ได้แหละแต่เนื่องจาก เขาอยากจะให้ท่อมันไม่ได้แพงมากเข้าถึงผู้คนได้มากเนี่ยเขาก็จึงเลือกใช้แค่ไทเทเนียมกับสแตนเลสนะครับมี Austin Racing เนี่ยที่เลือก Inconel มาแต่ถามว่าแรกๆอ่ะขายดีหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าขายไม่ดีแต่ว่า Austin เนี่ยนะครับหรือริชาร์ดออสตินเนี่ยเขามีการนำเสนอที่ดี ว่าเฮ้ยท่อ Inconel มันดีอย่างนั้นอย่างนี้ระบายความร้อนได้ดีมีการนำรถของตัวเองมาใช้ทดสอบมีการนำรถของคนอื่นมาใช้ทดสอบแล้วให้คนอื่นได้รู้ว่าเฮ้ยไอตัว Inconel เนี่ยมัน work จริงๆนะครับอาจจะราคาแพงหน่อยแต่ว่าใช้ได้ดีนะครับเบานะเบากว่าไทเทเนียมเนาะซึ่งนี่เองนะครับทำให้แบรนด์ Austin Racing เนี่ยโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับจากความชื่นชอบในเครื่องดนตรีนะครับมาสู่แรงบันดาลใจในการทำท่อไอเสียเนี่ยยิ่งทำให้แบรนด์นี้มันมีจุดเด่นเป็นอย่างมากนะครับใครที่ชื่นชอบในการดูคลิปพวกเสียงท่อบิ๊กไบค์เนี่ยก็จะเห็นผ่านๆตานะแบรนด์ Austin Racing นะครับยิ่ง Austin Racing ที่ไปอยู่ใน BMW S1000R เนี่ยเป็นเสียงที่ สำหรับผมนะผมว่ามันเข้าที่สุดแล้วนะครับกับตัว BMW S1000R นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะชอบเป็น Akrapovic ก็อันนี้แล้วแต่เนาะแต่ว่าภาพลักษณ์ที่เป็นภาพจำเนี่ยนะครับอย่างเช่น RSV4 เนี่ยภาพจำของเขาคือตัว Austin Racing จริงนะครับ BMW ช่วงหนึ่งเนี่ยโหใครซื้อ BM ในช่วงนั้นก็ต้องใช้ท่อ Austin เท่านั้นนะครับมีช่วงหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะก็นอกจาก RSV4 และ S1000 แล้วนะครับ Austin ก็ยังเป็นแบรนด์ลูกรักของ KTM อีกด้วยนะหมายถึงว่าเขาทำท่อให้ตัว Super Duke ทั้งหลายแหละนะครับแล้วมันก็เป็นภาพจำอีกแล้วอ่ะคือใครที่ขับพวกแนวพวก Duke นะครับไม่ว่าจะเป็น 790 หรือว่า Super Duke 1290 1390 เนี่ยนะครับจะต้องคุ้นชินกับภาพที่ใช้ท่อ ตัว Austin Racing ที่มีปลายเป็นสีส้มๆนั่นเอง และนี่ก็คือประวัติของ Austin Racing นั่นเองนะครับคร่าวๆเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมีข้อมูลอันไหนอยากจะเสริมเพิ่มเติมก็พิมพ์มาไว้ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ